สวัสดีครับ วันนี้ก็เอากระเป๋าเดินทางมาตรวจเช็คดู เก็บไว้ตั้งเจ็ดปีแล้วครับ ปรากฏว่า โอ้โห นี่ฮะเป็นกระเป๋าขนาด ยี่สิบสอง นิ้วครับ หนึ่งใบ ก็ราคาก็หลายพันนะครับ ก็แกะเอามาจากกล่อง เก็บไว้นานแล้วครับ ตั้งเจ็ดปีนะครับ ไม่ได้ใช้เลย มัวแต่ไปใช้ใบอื่น ก็เอามาตรวจสอบดู ปรากฏว่า โอ้ย เห็นที่พื้นมีเศษผงตกอยู่ดำๆ ก็ ก็คิดว่างานเข้าแน่แล้วครับ ก็ลองตรวจสอบดูกระเป๋า โอ้ มาจากล้อนั่นเองครับ เป็นเศษยางที่มาจากล้อครับ เนี่ยครับ ล้อมันส่วนแกนในก็จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ แต่แกนวงรอบนอกเนี่ยจะเป็นยางครับ ยางซึ่งมันทำให้นิ่มเวลาลากแล้วมันก็จะนิ่ม แต่ว่านานๆเข้ายางนี่ก็จะเปื่อยครับ เปื่อยเป็นผงเป็นเศษแล้วครับ นี่ครับ เจ็ดปีครับ ของเก่าเก็บนี่ถ้าไม่ใช้มันจะเสื่อมเร็วครับ โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยครับ ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ เนี่ย โอ้ แต่หลายใบแล้วครับ เป็นอย่างนี้มีตั้งหลายใบนะครับ ก็กะว่ามาเช็คตรวจสอบเพื่อจะเอามาใช้มาลากดูบ้าง ไม่ทันแล้วครับ สายเกินไปครับ ครับ เป็นทั้งสี่ล้อเลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นเศษยาง มีน้ำมันนิดๆด้วยนะครับ เหมือนยางมะตอยเลยครับ โอ้ย หล่นที่พื้นเลยครับ เนี่ย สี่ สี่ล้อเลยครับ อันนี้ก็เป็นแกนกลางของมันนะ แกนกลางแข็งครับ เป็นพลาสติกแข็งยังใช้ได้อยู่นะครับ สรุปแล้วก็ต้องขูดให้หมดครับ อย่าให้มันอยู่ ขูดพวกยางต่างๆเอาให้หมดครับ นี่ครับ เห็นไหม เป็นก้อนยางที่ยังคาอยู่ ก็ขูดออกให้หมดครับ เนี่ยฮะ อย่าให้ตกพื้นนะครับ เนี่ยพื้นกระเบื้องติดยางนี่ก็แคะออกยากอีก ถ้าให้ดีก็ทำที่นอกห้องดีกว่านะครับ เนี่ยครับ เศษยางทั้งหมดที่มี คล้ายๆยางมะตอยเลยครับ โอ้ย แย่เลยครับ กระเป๋าเดินทางเสียหมดเลยครับ นี่ครับ ที่จับก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ โอ้ย กระเป๋าถ้าไม่ใช้นี่เสื่อม เสื่อมสภาพง่ายครับ เนี่ยภายนอกก็ยังดีอยู่ ก็มีวงล้อนะที่เป็นปัญหา แล้วก็เนี่ยที่จับก็เริ่มเหลืองครับ หลายพันนะครับเนี่ยยี่ห้อดีด้วยครับ โอ้ เสียดายจริงๆ นี่ก็ยังดูดีนะครับ โอ้สวยดีครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามีกระเป๋าเดินทางนี้ก็ต้องหมั่นใช้นะครับ ไม่งั้นมันก็จะเสื่อมสภาพแบบนี้แหละครับ ต้องหมั่นใช้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ